โจหลีคนนี้ เป็นเสมือนคนนอก ที่จู่ๆก็บุกรุกเข้ามาในโลกใบนี้ ครั้งแรกที่ลืมตาขึ้น ก็มองเห็นเขาแต่เพียงผู้เดียว ดังนั้นอีกฝ่าย จึงยึดถือเขาเป็นความห่วงหาอาวรณ์หนึ่งเดียว ราวกับว่าคนผู้นี้ เป็นของเขาตั้งแต่หัวจรดเท้า คือคนที่พูดประโยคนี้ครับ เป็นลูกหมาฮัสกี้ตัวหนึ่ง ฟังจากประโยคก็ดูแบบเพ้อเจ้อเอาเรื่องเนาะ <laughs> มาถึงก็แบบคิดว่าเขาเป็นของตัวเองตั้งแต่หัวจรดเท้าเลย แต่กะแบบไหนไม่รู้ แล้วว่าแต่ว่าเรื่องราวมันมาถึงจุดนี้ได้ยังไงกันแล้วเนาะ ว่าด้วยเรื่องของวันๆกับนายท่านหมา เป็นเรื่องที่ฉากหน้ามันจะเป็นแนวน่ารัก feel good สบายๆนะครับ แต่ว่าของจริงนี่เนื้อเรื่องตึงมาก แล้วก็ไม่คิดว่าจะตึงขนาดนี้ด้วย เรื่องมันเริ่มจากโจหลีเนี่ย ตัวเอกของเราที่จริงๆป่วยหนัก เหลือเวลามีชีวิตอีกแค่ไม่กี่เดือนอยู่แล้ว แต่ไปช่วยเด็กที่กำลังจะถูกรถชนก็เลยตายไวกว่าเดิม เพียงแต่ว่าเขาไม่ได้ไปทักทายยมบาลที่ปรโลก แต่ดันทะลุมิติเข้าไปในนิยายแทน ปัญหาใหญ่กว่านั้นก็คือ เขาดันเข้าไปเป็นตัวร้ายในเรื่อง เป็นนักเลงลูกกระจอกที่สร้างความแค้นให้กับพระเอก จนตอนจบโดนพระเอกเชือดสภาพอนาถสุดๆนึกออกปะนิยายนิยายจีนที่แบบเจอ cliché cliché หน่อยนึกออกเป็นสูตรสำเร็จนิยายจีนที่จะแบบว่า แนวแบบมีนักเลงเข้ามาปุ๊บใช่ไหมอาจจะเป็นนายน้อยตระกูลใหญ่อาจจะเป็นนักเลงอาจจะเป็นนู่นนี่นั่นเข้ามาปุ๊บโชว์เก่งโชว์กร่าง แล้วก็แบบโดนพระเอกตบโดนพระเอกตบโดนพระเอกตบ อ่าเป็นเป็นแบบเป็นตัวร้ายของนิยายแนวนั้นน่ะนึกออกใช่ไหม <laughs> ที่มันจะ loop แล้วก็แบบว่าเป็น mass mass เรื่องพวกนี้ส่วนใหญ่ก็จะ mass เนาะแล้วก็แบบว่าก็แบบตัวร้ายก็จะแบบโดนตบโดนตบโดนตบอะไรแบบนั้น <laughs> ความชิบหายแล้วก็ซวยขั้นสุดคือทะลุมิติเข้าไปปุ๊บตัวเองก็ดันเข้าไปอยู่ในซีนที่แบบกำลังเหยียบหัวพระเอกที่อยู่ในร่างของลูกหมาฮัสกี้ เป็นนักเลงไม่พอแถมยัง <laughs> รังแกหมาอีกโอ้โห ตัวร้ายเรื่องนี้นี่รับไม่ได้นะรับไม่ได้นะ จริง รังแกพระเอกยังพออภัยรังแกหมานี่ไม่ยอม <laughs> โกรธมาก <laughs> เพราะฉะนั้นเพื่อเอาชีวิตรอดจากพระเอกที่เป็นคนเจ้าคิดเจ้าแค้นครับโจหลีก็ไม่เสียเวลาแม้แต่จะคิด รีบเก็บเจ้าหมาน้อยเนี่ยมาเลี้ยงดูปูเสือที่บ้านปรนนิบัติเป็นอย่างดีเพื่อให้ตอนที่อีกฝ่ายได้กลับร่างเป็นคนจะกลับมาแก้แค้นเขาที่หลังจนเขาตายอนาถอะไรแบบนี้ ซึ่งวิธีการเลี้ยงดูนายท่านหมาของโจหลีเนี่ยบอกเลยว่าเล่นใหญ่จัดเต็มมาก spoil มากแบบโคตร spoil เลยเช็ดอุ้งเท้าให้ทุกเขาให้แบบให้เขาแบบทุกเช้าทุกเย็นโหวะขนาดกับหัวหอมนี่ผมยังไม่เช็ดอุ้งเท้าให้เขาทุกเช้าเย็นเลยนะอันนี้ spoil กว่าผม spoil หัวหอมอีก <laughs> ร้องเพลงให้เขาฟังเอ้ยอันนี้ผมผมก็ร้องเพลงให้หัวหอมฟังหมายถึงว่าร้องเองแล้วหัวหอมก็เข้ามาฟังบางทีก็ร้องเงี้ยถามพ่อร้องอะไรแบบนี้ เปลี่ยนผ้าปูรังให้แบบเปลี่ยนผ้าปูรังนอนเนาะให้หอมๆซื้อของเล่นมาเล่นด้วยอะไรแบบนี้อาบน้ำเช็ดตัวจนแบบขนฟูสะอาดหอมอะไรเงี้ยฉีกอาหารป้อนนั่งดูทีวีด้วยกันพามานอนบนเตียงนะ แต่แต่ว่าแบบเฮ้ย ทำอย่างนี้ไม่ได้เป็นทาสหมานะเอาจริง
โอ้จริงเหรอ
ทำไปเพื่อเอาชีวิตรอดเฉยๆ
อ่ะจริงดิครับ
แบบแทบจะเป็นทุกอย่างให้แล้วอะไรเงี้ยอืมใช่ ซึ่งอีกฝ่ายเนี่ย ดันแบบเขาเป็นร่างเป็นหมาใช่ไหมแต่สมองก็เป็นคนไง นึกออกปะเป็นแบบเป็นคนในร่างหมาใช่ปะ <laughs> ซึ่งก็ไม่ได้อินซาบซึ้งใจกับการดูแลประคบประหงมแบบหมาที่ทำให้แต่อย่างใด อืมบางทีอ่ะไอหมาเนี่ยก็แบบแอบนินทาทาสทาสหมานินทาทาสในใจบางทีแบบ
แต่จริงๆก็
เวลาเวลาเรามีสัตว์เลี้ยงก็แบบน่าคิดเหมือนกันเนาะ
นะ ดูเอา
ว่าแบบว่าสัตว์เลี้ยงจะคิดยังไงกับเราบ้าง <laughs> บางทีแบบหงุดหงิดไม่พอใจก็ทำหน้าหมาหงึกนะมีแม่หงึกนะอันนี้มีหมาหงึกด้วย
อาบน้ำให้ฉันสักทีเซ่
<laughs> แล้วก็แบบไม่พอใจตลอดเวลาบ้างอะไรอย่างนี้เวลาเขายิ้มยิ้มอารมณ์ไม่ดีไม่มีสาเหตุนะก็ตั้งฉายาเรียกเขาว่าแบบโง่ขาวหวานบ้าง เนาะ
มันเอาไว้เรียกคนแบบหน้าตาน่ารักแต่ว่าซื่อบื้อครับ
อะไรอย่างนี้เออ <laughs> คนอะไรวันๆเอาแต่ชวนหมาคุยเพี้ยนอย่างโน้นเพี้ยนอย่างนี้นะครับผม อะไรแบบเนี้ย <laughs> พอหมาบ่นเนาะหมาบ่นมันเสียงแบบ อะไรประมาณนี้ น่ารักน่ารักคือแบบลองลองลองอ่านแล้วแบบนึกภาพตามดูน่ารักมาก <laughs> ส่วนทางฝั่งโจหลีเนี่ยก็แกล้งตีเนียนครับแบบไม่รู้หรอกว่าที่จริงนายเป็นคนที่เลี้ยงดูนายอย่างดีเนี่ยแค่เอ็นดูน้องหมาเฉยๆอะไรแบบนี้แบบไม่รู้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 เราไม่รู้
ไม่กอดแล้วมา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 
<laughs> ฉากหน้าก็คือเลี้ยงแบบ spoil ให้นายท่านหมารู้สึกดีนะครับเอาใจแบบสุดๆเลย วางแผนว่าทำดีกลบเกลื่อนอะไรอย่างนี้เออให้หมาเนี่ยไม่จองเวรที่ตัวเองเคยไปรังแกเขาจะได้ไม่โดนแก้เอแก้แค้นกลับเฉยๆอะไรแบบนี้อืม แต่ฉากหลังก็วางแผนไว้แล้วแหละว่าแบบเออถ้าถึงวันหนึ่งที่นายท่านหมายอมเชื่อฟัง เริ่มเลิกทำหน้าแบบหน้าหน้าแบบหงึกใส่เมื่อไหร่อะไรแบบนี้ก็แบบ แพ็คอีกฝ่ายส่งมาให้นางเอกของเรื่องนี้ไปเลี้ยงต่อทันทีถือว่าแบบหายแค้นกันแล้วเออจบภารกิจตัวเองแล้วก็ใช้ชีวิตแบบชิวๆไปจนจบเรื่องอะไรเงี้ย เออหนีจากพระเอก red flag เนาะซึ่งต้องบอกก่อนว่าไอตัวนายท่านหมาเนี่ยเป็นยันเดเระนะนึกออกปะทุกคนทุกคนรู้จักคำว่ายันเดเระใช่ไหมแบบ รักมากหึงมากหึงขั้นถึงถึงขั้นแบบว่า ฆ่าแกงกันอะไรแบบนั้นเลยอะนึกออกปะ <laughs> เอออะไรแบบนั้น นะ <laughs> เห็นบนปกแบบดูหวานเจี๊ยบดูโทนแบบตลกตลกสบายๆแต่จริงๆเป็นความสัมพันธ์ที่ ทำดีใส่กันแบบเหลี่ยมๆนะผม <laughs> เหลี่ยมมาเหลี่ยมไป อะไรอย่างนี้เออ <laughs> แต่ด้วยความที่อ่า ดูแลกันมานานเนาะเออดูแลกันมานานเลี้ยงมานานพอถึงเวลาที่แบบได้ส่งนายท่านหมาไปให้คนอื่นเลี้ยงจริงๆเอ้า เหงาเฉยเลย เหงาแบบเออก่อนหน้านี้แบบ ได้นั่งดูทีวีด้วยกันมีกิจวัตรประจำวันแบบป้อนข้าวเช็ดอุ้งเท้าให้เขาทุกวันทุกวันอะไรแบบนี้ แต่แบบ เหงาแทนเอาหงอย นะจากคนกลายเป็นหมาอีกตัวหนึ่งละ <laughs> <laughs> ส่วนนายท่านหมานะครับก็โดนคนที่ตัวเองเฝ้านินทาอยู่ทุกวันว่าเพี้ยนนู่นเพี้ยนนี่เพี้ยนนั่นอะไรพอโดนเขาส่งต่อไปให้คนอื่นเลี้ยงจริงแทนที่จะ happy สบายใจก็แบบไม่พอใจกว่าเดิม นะแบบบึ้งตึงกว่าเดิม กลิ่นก็ไม่คุ้นรูปขนก็ไม่ถูกใจอาหารก็ไม่อร่อย ไม่เห็นรู้ใจเท่าไอ้เจ้าโง่ขาวหวานนะไอ้เจ้าโง่ขาวหวานนะอย่างที่บอกไปนะว่าแบบเป็นฉายาของพระเอก <laughs> สรุป เลี้ยงใครก็ไม่รู้ ทุกอย่าง นะใครเลี้ยงก็ไม่รู้เหมือนกันทุกอย่างโจหลีรับจบหมดเลย นะครับผม <laughs> คือนายท่านหมาเนี่ยเป็นอะไรของเขานะไม่รู้ไหนอาการเป็นไงไม่รู้แบบอืมแบบ นะ หงุดหงิดตลอดนะครับผมหงุดหงิดตลอดนะไม่มี ไม่ไม่รู้ว่าเป็นเพราะไอ้นี่หรือเปล่าแบบแบบไม่มีสนามอารมณ์หรือเปล่า <laughs> เป็นสนามอารมณ์ไปมาก็แบบเออชินไงคิดถึงเลยอะไรแบบนี้เออ อยากด่าต่อไม่พอใจต่ออะไรแบบนี้อืม <laughs> แล้วก็ พอยนะก็แต่ถ้าทุกคนคิดว่าแบบเรื่องราวความรักของเจ้าลูกหมาคนจะไปได้สวยไหม บอกบอกเลยว่าแบบยังก่อน ใช่ไหมเออคือ เรียกว่ายังไงดีเป็นเป็นแนวใหม่ไหมเป็นเป็นแนวใหม่ก็ว่าได้นะแบบเขาอาจจะมีแบบ friend zone มี brother zone ใช่ไหมแบบมี friend zone มี brother zone ใช่ไหม อันนี้ตัดติดแบบสัตว์เลี้ยงโซน pet zone <laughs> pet zone <laughs> เออ แบบนายท่านครับคือถึงเขาจะเอ็นดูคุณคิดถึงคุณแต่ว่า เขาเห็นคุณเป็นแค่หมา นั่นแหละ <laughs> อย่างเศร้าเลยนะ ก็เรื่องเราจะเป็นยังไงต่อไปนายท่านหมาจะได้เป็นหมาตลอดไปไหมแล้วเขาจะทำยังไงเพื่อทำลายสัตว์เลี้ยงโซนของคุณโจหลีเปลี่ยนสถานะจากหมาในใจเป็นคนในใจเขาให้ได้อันนี้ต้องไปอ่านเองแล้วนะ สนุกมากนะครับผม คือนั่นแหละอย่างที่บอกนะดูจากปกมันก็เป็นแนวแบบสดใสน่ารักมีน้องหมาหน้าตาเบื่อโลกเนี่ยเนี่ยแบบว่าที่แบบเห็นแบบ กระพริบตาปริบๆเห็นไหมเห็นไหมแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผม ขยายให้ดูน่ารักมากดูสิโอ้ยโอ้ยผิดผิดอันผิดอันผิดอันเออ ไปทำโลโก้เขาขยับเฉยเลยแหม นะอันนี้ขนาดเป็นคลิป pre-record นะเนี่ย เฮ้ยเขาเขาจะตัดให้ผมหรือเปล่านะผมไม่แน่ใจ ถ้าไม่ตัดก็โปโชแต่ว่านี่ครับดูดูนี่ดูนี่ดูนี่ ดูสิ ดูดูหน้าหงือของท่านหมา <laughs> เลย ใครมาเห็นก็ต้องแบบดูว่าแบบมองว่าเป็นนิยายตลกอะไรแบบนี้ใช่ไหม เออ <laughs> จริงๆไม่ใช่นะแบบว่าแบบมีอาจจะแบบมีน้องหมาหน้าตาเบื่อโลกวันๆนั่งกินกินนอนนอนเป็นหลัก แต่เรื่องในจริงๆเป็นโทนอบอุ่นลึกซึ้งเหมือนกันครับ ไม่ได้มีแค่เรื่องของคนกับนายท่านแค่สองคนแต่เป็นเรื่องของแก๊งลูกน้องนักเลงที่กำลังค้นหาตัวเองในช่วงวัยรุ่นเนาะแบบเป็น เรียกว่าไงดีเป็นเป็น coming of age แบบหนึ่งด้วยแล้วกันเป็น coming of age แบบหนึ่งด้วยใช่แบบว่าเนาะบางทีบางทีคนที่ turn way มาเป็นอันธพาลเป็นนักเลงบางทีก็อาจจะแบบไม่ได้แย่จากกมลสันดานอะไรแบบนั้นอุ้ยผมใช้คำนี้ <laughs> ถูกว่าไม่รู้ว่าเออนั่นแหละแบบก็ก็เป็นแบบนั้นคือแบบบางทีเขาอาจจะแบบแค่ค้นหาตัวเองถ้าแบบตราบใดที่เขาไม่ได้ถลำลึกจนเกินไปเราคนเรามีโอกาส ปรับตัวแก้ตัวเสมอใช่ไหมนึกออกใช่ไหมเออนั่นแหละเป็นการค้นหาตัวเองเนาะเป็นเรื่องของคุณพ่อแล้วก็ความสัมพันธ์ในครอบครัวด้วย เนาะแล้วก็นะการมีโอกาสได้มีชีวิตอีกครั้งหนึ่งก็ เป็นแนวที่ฮิตนะยอดฮิตอย่างที่บอกเนาะแบบว่าแบบถ้าแบบฝั่งญี่ปุ่นก็จะเป็นแนวอิ zekai อะไรแบบเนี้ยเออแบบของจีนก็คือการกลับชาติมาเกิดการการแบบมีชีวิตที่สองนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเราน่าจะแบบเคยมีจินตนาการของเราว่าแบบเออถ้าสมมติว่าเราได้ไปต่างโลกได้ไปแบบอยู่ในนิยายเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยมันมันน่าจะเป็นยังไงเนาะมันก็แบบน่านี่เหมือนกันก็เป็นเป็นหนึ่งใน element ยอดฮิตที่จับมาแล้วทำได้ค่อนข้างกลมกล่อมมากใช่ครับผมใช่เป็นเรื่องที่มีความแบบเออดูแบบมีความลึกซึ้งในโทนสบายของมันอ่ะก็มีแง่คิดมีอะไรสักหลายๆอย่างที่แบบอ่านแล้วมันแบบเออได้ได้ได้กลับมาคิดต่อเหมือนกัน ใช่ครับอืม ซึ่งเรื่องเราจะเป็นยังไงกันต่อนะครับต้องไปอ่านที่เรื่องวันๆกับนายท่านหมานะครับผม นิยาย เรื่องล่าสุดจากสำนักพิมพ์ไอรานะครับผมกำลังเปิดจองแบบครบเซตอ่านยาวๆแบบรวดเดียวจบเลยนะครับผมแล้วก็มีให้อ่านรายตอนในเว็บด้วยอยากชิมต่อว่าจะเป็นยังไงไปอ่านที่ลิงก์ปักหมุดได้เลยนะครับผมแล้วก็มีสแกน คิว อาร์ Code ด้วยนะใช่ไหม ซึ่งอย่างที่บอกครับ พระเอกเรื่องนี้เป็นหมาของแท้ครับผม ฝากด้วยนะครับขอบคุณมากครับทุกคน